สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าอดีตประธานาธิบดีบาซาอาวาซาดเดินทางถึงกรุงมอสโกประเทศรัสเซียแล้วพร้อมกับครอบครัวและได้รับอนุญาตให้ลี้ภัยในรัสเซียด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมหลังจากที่กองกำลังติดอาวุธฝ่ายตรงข้ามได้บุกยึดเมืองหลวงดามัสกัสปิดฉากการปกครองซีเรียยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ปีของบาซาอาวาซาดก่อนที่สื่อทางการของรัสเซียรายงานเรื่องการลี้ภัยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียออกแถลงการยืนยันว่าบาซาอาวาซาดได้ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีและเดินทางออกนอกประเทศหลังจากการเจรจากับฝ่ายต่อต้านที่บุกยึดกรุงดามัสกัสโดยไม่ได้บอกว่าเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนแต่ยืนยันว่ารัสเซียไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาดังกล่าว ตามการรายงานของสื่อทางการรัสเซียเป็นการสยบข่าวลือต่างๆนานาเกี่ยวกับอดีตผู้นำซีเรียที่เงียบหายไปหลายวันนับจากปรากฏตัวครั้งสุดท้ายที่เขาพบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านหนึ่งสัปดาห์ซึ่งก่อนนั้นเขาประกาศว่าจะบดขยี้กลุ่มกบฏที่กำลังรุกคืบเข้าสู่เมืองหลวงอย่างรวดเร็วผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าอดีตประธานาธิบดีซีเรียออกจากกรุงดามัสกัสภายใต้การอารักขาของรัสเซียโดยเดินทางไปที่เมืองลาตาเกียทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศซีเรียก่อนตามข้อมูลของไฟท์เรดาร์ ยี่สิบสี่ ที่ติดตามเที่ยวบินระบุว่าเครื่องบินลำหนึ่งออกจากสนามบินดามัสกัสเวลาประมาณ สองนาฬิกาของวันที่ แปด ธันวาคมมุ่งหน้าไปทางฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก่อนวกกลับและบินอยู่เหนือเมืองฮอมที่ตกเป็นพื้นที่ของกบฏจากนั้นเครื่องบินสูญหายไปในเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีขณะอยู่ห่างจากเมืองฮอมไปทางตะวันตกประมาณ สิบสาม กิโลเมตรและบินที่ความสูง สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรและไฟท์เรดาร์ ยี่สิบสี่ ระบุด้วยว่าเครื่องบินเป็นรุ่นเก่าและทรานสปอนเดอร์ก็เป็นรุ่นเก่าดังนั้นข้อมูลบางอย่างอาจหายไปหรือไม่สมบูรณ์เพราะบินอยู่ในพื้นที่ที่มีการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส แต่ไม่มีรายงานเครื่องบินตกในพื้นที่ดังกล่าว มาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียกล่าวว่าผู้สื่อข่าวควรถอนรายงานที่อ้างว่ามีความเป็นไปได้สูงที่บอกว่าบาซาอาวาซาดอาจเสียชีวิตจากเครื่องบินตกขณะออกจากซีเรียขณะที่เครื่องบินวกกลับและหายไปอย่างเป็นปริศนาพร้อมตำหนิว่าสื่อตะวันตกรายนี้แพร่ข่าวปลอมโดยเฉพาะสำนักข่าวรอยเตอร์ส่วนที่กรุงดามัสกัสหลังจากที่ฝ่ายต่อต้านยึดเมืองหลวงและมีการยืนยันว่าบาซาอาวาซาดที่ปกครองกฎเหล็กมานาน ยี่สิบสี่ ปีได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วประชาชนส่วนใหญ่ก็ได้ออกมาเฉลิมฉลองด้วยการบุกเข้าไปสำรวจและรื้อค้นภายในคฤหาสน์หรูหราของอดีตผู้นำและน่าจะมีการขโมยทรัพย์สินติดไม้ติดมือไปด้วยจากคลิปที่แชร์บนโลกออนไลน์เห็นคนกำลังหิ้วกล่องที่คาดว่าข้างในเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตองด้วยชาวซีเรียบอกว่าวันนี้เราสามารถเข้าไปในบ้านของบาซาอาวาซาดและบ้านของเขาเวลานี้ได้กลายเป็นสถานที่ของประชาชนซีเรียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกคนบอกว่าไม่อยากจะเชื่อพวกเรารอคอยวันนี้มานานมากนอกจากนี้ในโลกออนไลน์จะมีการแชร์คลิปที่ระบุว่าเป็นคลังรถหรูรถสะสมของผู้นำซีเรียอีกด้วยนอกจากนั้นยังมีการรายงานข่าวนะครับว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งนั้นก็บุกเข้าไปในธนาคารกลางซีเรียนะครับเพื่อเข้าไปขโมยเงิน นอกจากนั้นเองก็ยังมีการไปทุบทำลายสถานทูตอิหร่านที่อยู่ในกรุงดามัสกัสอีกด้วย นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ